ถามเลยครับ
โอเค
สี่สามสอง
เอาปกติแล้วอะครับพี่พี่โสพลคือ ใครที่มาที่เนี่ย เขาจะขึ้นเรือในจุดประสงค์คือแค่ชมวิวหรือว่ามีอะไรมากกว่านี้
คือแม่น้ำเส้นนี้มันเป็นเส้นน้ำบริษัทเป็นเส้นทางเหนือธาตุต้นรัชกาลที่ห้า
อ่า
หน่อยมันก็ถือว่าเรามาตามรอยท่าน เรามองไปข้างหน้าเนี่ยสายตาเรามองไปข้างหน้ากับสายพระเนตรท่านคือสายตาเดียวกันนะ เมื่อเกือบสองร้อยปีนะครับแต่ที่สำคัญแม่น้ำเส้นนี้เป็นแม่น้ำเส้นประวัติศาสตร์ของพระเอกโลกตอนกู้
อ๋อ
ก็ผ่านด้วย พูดถึงที่นั้นไว้ ที่ว่าบางปลาม้าป่าอ้อกอละกังไม้ไผ่ใหญ่สมุนรำไม้ไผ่ใหญ่ บ้านเมืองชาวบ้านย่านนั้นทำที่ไร่ไว้แห่ปลูกผักฟักแฟงลูกอ้อยย้อยสวายนี่คือโคสุภาพ ได้ก็มา มาร้องรำทำเพลงกันเพลงเรือ
เพลงเรือ
นั่งเรือต้องเพลงเรือ
เพลงเรือเป็นไงครับ
ละนอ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 ยละนอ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 ยเอาหา เอาเชียบเชียบเออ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 เอา
อ่า
มาวันนี้แล้วผมจะว่าเพลงเรือกลัวน้องแอนดี้เขาจะเบื่อเบื่อไหม
ไม่เบื่อครับ
แล้วว่าให้ว่ามันไม่ทันสมัยไม่ร้องเราไม่ทำท่าออกมานั่งเก๊กหน้า เฉยเฉยเฉยนี่แหละมันเป็นของเก่านี่แหละมันเป็นของแก่เขามีมาแต่
โบราณ
โอ้โห ได้เลยนี่เวลา
อ่าบ้าโถ
เออเออยาวออกพรรษาแล้วพาเกิราจากสิ้นเขาก็ทอด
เออ กฐินเหรอไม่ใช่
เออเก่งมากกระถินกระถินกระถินใช่พระเขากระถินไง
อ่า อ๋อทอด
อ่าทั่วแคว้นแผ่นดินไทยสุโขทัยหรือชัย
โย
โอ้จังหวัดชัย
นาดนาดชัยนาท
ชัยนาท อ่า
ชัยโยมาจากไหน
หรือหรือหรือโคโค
โคราช
อ่ามโน มโนลมไปยันนคร
โล
อ่าทั่วแคว้นแผ่นดินไทยนี่อะไร
อ่า วัด
โอ้นี่อะไร ท่านี่อะไร
บ้านวัด
บ้านแหลมถ้าบ้านแหลม
บ้านแหลม
เอาบ้านแหลมบางปะมาบางใหญ่โพสีไม่เห็นมีตรงไหนถึงมีบ้างก็เหมือนจะไม่มีเลยเอา
อ่า
หา
อ่าให้
ยเอา เยียบ
เชียบ
เยียบ โอเค นี่แหละคือความล่องเรือมาเนี่ยแล้วก็มาซึมซับเพลงพื้นบ้านให้สมกับที่ว่าธนบุรีเมือง City of Music
City of Music.
Musical อ่ามาที่มาบ้านแหลมนะ